เอาสวัสดีครับทุกท่าน เอาอีกแล้วนะครับผม แวนครับ ตั้งแต่ขายสโกด้าไปก็ <laughs> อยากได้สโกด้าอีกคันหาไม่ได้ครับรถทรงแวนก็เลยเอาอีสุ ได้อีสุมาคันนึงครับผม คันนี้ถือว่าสภาพนี่พร้อมใช้ งานทุกอย่างนะครับผม อ่า มีแค่แบตเตอรี่เก่าอย่างเดียว แต่ผมขายถูกมากนะ ไปเปลี่ยนกันเอาเองนะครับ อ่า เอาลูกเก่าไป turn ก็ยังได้กำไร คันนี้บอกเลย ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อีซูซุ แวนไทยรุ่งนะ เอ่อ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างไม่มีเสียงดัง แอร์เย็น คือพร้อมใช้ครับทุกท่าน เอ่อ ปี เก้าเจ็ด นะครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดู สภาพภายนอกสีโดยรวมก็ยังถือว่าดูดีนะครับผม บางอยู่นะ สีเดิม ดูดีครับ มันเป็นแนว two-tone นะครับ คันนี้ เนี่ย ข้างบนสีออกเขียว ข้างล่างเป็นเทานะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ ดูกันสดๆนะครับผม ภาษีขาดสิ้นปีครับผม ก็เครื่อง สองพันแปด เทอร์โบนะครับคันนี้ ยางปี สองพันยี่สิบ แต่สภาพยางเนี่ยใช้ได้อีกนาน นะครับผมเนี่ย ขับปกติเนี่ยดูดิ ดอกหนาเชียร์นะครับผม ใช้ได้อีกนาน ยี่ห้อไฟสโตนนะครับ รถคันนี้ผมเอามาเนี่ยโห ลุยน้ำท่วมมาแบบสบายเลย เมื่อวานกรุงเทพน้ำท่วมนะครับ ท่วมหนักจริงใครอยู่กรุงเทพก็จะรู้นะครับผม ก็ ใช้งานได้อย่างปกติดีทุกอย่าง นะครับผม มีแค่เรื่องเดียวคือแบตมันเก่า เก็บไฟไม่ได้แล้ว บางทีสตาร์ทเนี่ย บิดไปเงียบใช่ไหม บิดอีกทีถึงติดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดขับไปจอดแล้วสตาร์ทเนี่ย สตาร์ทติดแน่นอน เป็นที่แบตนะครับผม มันเป็นสิ่งที่มันเสื่อมสภาพอยู่แล้ว มัน มันไม่ใช่ปัญหาของรถนะ บอกไว้ก่อน แล้วผมก็บอกหมดทุกอย่าง อย่างที่บอกครับผม ผมรีวิวรถเนี่ย อ่า ใครอยากโทรมาสอบถามเพิ่มเติมยินดีเลยนะครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดหรือไม่พูดนะ แต่ว่าบางทีลืม ลืมบางอย่างอะไรเงี้ยครับ อ่า ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิม ของอีสุนะครับ ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะเนี่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะ ล้อเดิมมันหรือเปล่าไม่รู้นะผม แต่ก็ดูดีเข้ากับรถนะผม อ่า เนี่ย ทรงรถอะสวยงามมาก ประตงประตูดูดิ เส้นสาย อยู่ในระดับที่ดี แปดหมื่นเก้าพัน ถือว่าถูกมาก ที่ปัดน้ำฝนหลังใช้ได้ด้วย แต่ยางมันเก่านะผมไปเปลี่ยนยางมาเนี่ย เห็นปะ เห็นรอยปัดปะ ผมปัดแล้วแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เพราะว่ายางมัน ยางมันแทบจะไม่มีนะครับเนี่ย อ่า ก็ไปเปลี่ยนยางจะใช้ได้ครับ อ่า แต่ฉีดน้ำข้างหลังฉีดไงไม่รู้ ฉีด ฉีดไม่เป็นนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ รถรุ่นเนี้ย มันเป็นการล็อกประตูแบบต้องล็อกเองทีละบาน มันไม่มีเซ็นทรัลล็อกนะครับผม อ่า เผื่อ แต่ท่านที่เล่นรุ่นนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวผมรีวิวภายใน เอาภายนอกให้จบก่อน อ่า หลังโครงหลังคาไม่มีแบบว่าเป็นรอยปุ ผุหรืออะไรนะครับ เอาดูกันเองเลย มันสูงนะ ผมถ่ายลำบากนะ ครับผม อืมทะเบียนกรุงเทพรถกรุงเทพส่วนมากเนี่ย ไม่เน่านะครับผมรถเน่าอยู่ต่างจังหวัด นะครับอันนี้เรื่องจริง นกขี้ใส่นะครับผมไม่ไม่ใช่สี เดี๋ยวก่อน อ่าปิดแน่นแล้วผม ประตูปิดแน่นทุกบาน ฟิล์มรอบคันอุ้ยฟิล์มรอบคันยกเว้น ข้างหน้าข้างหน้าฟิล์มจะอ่อนนะครับเอาไว้ขับสะดวกยามค่ำคืนนะครับผม คือรถคันนี้ไม่มีรอยชนบุบ ตรงไหนเลยนะครับผม ร่องรอยแบบว่าขนแมวตามอายุมันก็มีบ้างเรื่องปกติแต่รอยชนบุบไม่มีนะครับเท่าที่เห็น อ่าสี สีฝั่งนี้น่าจะ พ่นแบบสาดๆมาหมายถึงว่าทำสีทั่วไปเก็บสีทั่วไปนะครับผม เจ้าของเดิมเขาว่านะครับผมเขาใช้งานเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ถ่ายรีวิวห้องเครื่องให้ดูกันสดๆเลย อืมเปิดปิด ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วกันไอ้พวกนี้มันไม่มีช็อคอัพฝากระโปรงมันก็ลำบากนิดนึงนะครับรอแป๊บครับ ฝากระโปรงมันโคตรหนัก อ่ามาดูสภาพเครื่องครับผมคานหน้า ถือว่าเดิมนะครับผม เนี่ย ไอแผ่นประกอบไทยยังมีอยู่เลยนี่ แอร์เย็นนะครับคันนี้ แล้วก็เครื่องถือว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในเกณฑ์ดีแห้งนะครับผมไม่มีเยิ้มเลย เครื่องแน่นมากคันนี้ ความร้อนไม่ถึงครึ่งครับ Isuzu เนี่ยข้อดีของมันนะคือความร้อนอ่ะไม่ถึงครึ่งจริงรถ รถ Isuzu พวกยุคเก้าสิบเนี่ยความร้อนไม่ถึงครึ่งจริงดีมากนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย อ่ามีโบนะครับผมโบต่อตรงเข้า ไอ ดี เลยไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม โคตรโหดเลย แต่มันเป็นแบบว่า boost ต่ำนะครับผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนอะไรมากเพราะโบมันตัวเล็ก เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยแล้วกันสดแล้วครับผมไปพร้อมๆกันเนี่ย ไม่มีจัดฉาก อ่ะ เดี๋ยวถ่ายไปมั้ง อ่ะอย่างนี้ติดครับผม พอรถมันวิ่งมาแล้วไงอ่าเนี่ย ผมวิ่งเปิดแอร์มาแล้วความร้อนอยู่แค่นี้เอง ถ้าเกิดรถติดๆอาจจะขึ้นมาอีกหน่อยแต่ไม่ถึงครึ่งนะครับผม แล้วก็ประหยัดน้ำมันระดับหนึ่งนี่เลขไมล์ครับแอร์เย็นครับ เสียงเบากว่าไอ้สโกด้าเหมือนกันเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกรอบนึง เห็นปะทีเดียวติด อ่าเรียบร้อยเรื่องเครื่องก็จบนะทุกท่าน ห้าทีแล้วเดี๋ยวมาภายในต่อภายในเริ่มจาก อ่าตรงไหนดีวะประตูทุกบานเปิดปิดสนิทหมด กรล็อกได้หมดทุกประตู อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมอันนี้อันนี้แผงประตู แผงนี้นะผมนี่ไปติดลำโพงใหม่มานะครับผม เอ่อคือผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นมาสภาพนี้เลย นะผมมีแต่ความสกปรกแต่เบาะไม่ขาดนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนัง ไม่ขาดเท่าที่ผมดูเนี่ยไม่ขาดสักจุดนะครับผม อ่า นี่ครับผม เบาะไม่ขาด สภาพสวยงามนะครับผม คอนโซลคอนโซลไม่มีแตก ผมก็เพิ่งรู้ไอ้นี่คือตัวเปิด ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับผม อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้กดไปไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินนะผม ติดหมดนะครับผม ก็คอนโซลเนี่ยสวยงามไม่มีแตกหักนะครับผม เสา A ก็สวย เอ่อ จะมีหลังคาเนี่ยที่มันแบบมีสีสกปรกบ้างนะครับผม แล้วก็ตัวบังแดดที่ล็อกตรงนี้หักไปนะเห็นปะปกติมันจะมีที่ล็อก แต่นี่ก็ดึงมาบังได้ครับ ปกติ อ่า ปิดได้แต่มันไม่มีที่ล็อกเนี่ย มันก็จะ มันก็จะอยู่ อยู่แบบนี้นะครับผม ฝั่งนี้เหมือนกันมีขาดตรงที่บังแดดนิดนึง แต่เชื่อผมว่าทุกท่านรถรุ่นนี้นะ ปีนี้ เละกว่านี้อีกเยอะคันอื่น ในราคาเท่ากับคันนี้นะ ผม ผม ผมพูดจริงผมไปดูมาหมดแล้ว อ้าว ไอ้นี่ดึงไม่ลงวะ ไอ้นี่เหมือนเอา เอา อ๋อ ดึงลงครับ อ๋อ ไอ้นี่ที่ ที่ ที่ปิดยังมีอยู่นะครับผม มีกระจกให้ด้วยครับ อ่า มันจะเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม ไฟตรงนี้ผมลองเปิดแล้วไม่ติดเลย หรือว่ามันต้องออนก่อนวะ เดี๋ยวขอลองออนก่อน ไม่ติดนะครับผม ไฟไม่ติดก็ต้องไปไล่เช็คกันเอา อ่า ข้างหลังก็มีไม่ติดเหมือนกันครับ นี่สภาพข้างหลัง อันนี้ภูผมพับเบาะแล้วกลายเป็นที่นอนแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดู เดี๋ยวดูทีละเอาเป็นว่าคันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับผม โอนได้เลย นี่เกียร์ธรรมดา นี่ ถ้าผม ถ้าผมถ่ายแบบทั่วไปเหมือนคนอื่นถ่ายไปดูก็เสียเวลานี่ ผมจะให้ดูเห็นนี่มีขาดตรงนี้นิดนึง <laughs> แต่มันแทบจะไม่ใช่ปัญหาหรือประเด็นแล้ว แค่แค่ถ่ายให้ดูว่าผมถ่ายทุกจุดจริง กุญแจมีให้สองดอกนะครับผม มีตัวล็อกให้ด้วยนี่ กุญแจตัวล็อกก็มีให้ ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผม เครื่องเล่นซีดี ช่องแอร์ก็ตามสไตล์อีซูซุครับ ต้องเบาๆมือมันหน่อย ซ้ายขวาไม่ได้ครับผม ขึ้นลงได้ ไอ้นี่ซ้ายขวาได้ ขึ้นลงได้นะครับผม ต้องเบากว่ามันรุ่นนี้ ที เอฟ อาร์ ยิ่งเน่าเลยนะครับผม แต่คันไอ้เครื่องไอ้คันนี้เสียงเบากว่า ที เอฟ อาร์ นะผมชอบตรงนี้ อ่า ซ้ายขวาได้อยู่นะครับผม ขึ้นลงได้ ที่เก็บเหรียญเยอะจริงๆนะครับผม อันนี้ล่ะ ซ้ายขวาไม่ได้ขึ้นลงได้นะครับผม อ่ะ ถ้าให้ดูกันชัดๆนะครับผม กระจก มองหลังมีหมด มาปิดประตูให้ฟัง อืม นะครับผม เออ กระจกเป็นมือหมุนนะครับผม กระจกไม่ตกรางด้วยหมุนได้ทุกบาน อันนี้ อันนี้รับประกันดีมาก ผมเคยซื้อ ที เอฟ อาร์ มา โอ้โห กระจกแม่งเอา เอาลงได้เอาขึ้นไม่ได้ มันตกรางนะครับผม นี่ข้างหลังนะครับผม นี่ แผงประตูหลัง อ่า แผงประตูหลังนี่ครับ ก็จะมีตรงนี้แตก คือตรงนี้รุ่นนี้แตกทุกคันครับทุกท่านไปดูได้เลย นี่ก็จะมีแบบว่าร่องรอยของการแบบไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับผม อ่า ตรงนี้บ้าง ถ่ายหมดครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดู อันนี้ผมพับเบาะลงนะ เดี๋ยวพับขึ้นให้ เดี๋ยวถ่ายเป็นแวนให้ดูก่อน เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มันเกินสิบนาทีอ่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับผม ถ่ายรีวิว มาดูประตูนี้มั้งครับ อ่ะ นี่ครับติดฟิล์มสีแบบสมัยก่อนแล้วเนี่ย อ่าเนี่ย กระจกไม่ต้องหมุนให้ลงให้ดูนะครับผมหมุนได้รับประกัน อ่าเบาะผมบอกไม่มีขาดใช่ไหม เพิ่งเห็นว่ามีตรงนี้นิดนึงแต่มันไม่ขาดนะผมมันแค่แบบปริ อ่านั่งสบายอยู่ครับเบาะไม่ขาด เออเล่มเอกสารอยู่นี่หมดครับ ภาษีไม่ขาดด้วยครบ อืมมีอะไรอีก อ่ะไปดูข้างหลัง อ่านี่ครับแผงประตูนี่แผงประตูนี่มีรอยตรงนี้นิดนึงนี่ นี่เอ้ยไหนวะนี่เป็นรอยเหมือนน่าจะ คิดว่าน่าจะโดนน้ำแล้วก็แบบว่าเป็น เรียกว่าอะไรมันเป็นสนิมนะครับ นี่ให้ถ่ายให้ดูกันสดๆนะครับผม นี่ข้างหลังนี่ประตูนี้ก็จะมีไอ้ไอ้ไอ้นี่สวยนะครับผมแต่ไอ้ตรงนี้ จะเป็นสภาพเนี่ยแบบนี้นะครับผมมา อ่าเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปทุกท่าน รีวิวข้างหลังนะครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนเพราะมันสิบนาทีแล้ว ปีเก้าเจ็ดนะครับผมเครื่องเกียร์โคตรดีเลย ใช้งานพร้อมใช้งานเลยขนของก็ได้เอาไปนอนเป็นรถแคมปิ้งก็ได้ผม แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม นะครับ ถูกมาก อ่า ก็ใครสนใจก็โทรมาได้ครับสวัสดีครับ